นี่ครับ ป้ายจอดรถ จอมทองนะครับ นี่ครับทางรถไฟครับ ครับ นี่อันนี้เป็นตอหม้อนะครับ ตอหม้อ ของสะพานเก่านะครับ นี่ครับการรถไฟ ยังเก็บรักษาไว้นะครับ ไว้ดูเป็นความทรงจำนะครับ อยู่เคียงคู่ตอหม้อใหม่ครับ นี่ครับ สะพานรถไฟข้ามคลองนะครับ นะครับ อืม อันนู้นเป็นร้าน สถานีเติมความหวาน ครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปกันครับ ครับ ครับ เราเดินข้ามสะพานไปเลยครับ นี่ครับ ใครจะมาที่วัด โอรสราชโอรส นะครับ ก็ต้องศึกษา เวลา แล้วก็ทางรถไฟดีๆนะครับ นะครับ รถไม่ได้จอด ทุกขบวนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดิน ข้ามไปฝั่งนู้นครับ นี่ครับ บรรยากาศ ข้ามคลองมาครับเนี่ย ครับ อืม ฝั่งนู้นที่เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นเป็นวัดอยู่นะครับ อันนั้นน่าจะเป็นวัด นางนองนะครับประมาณนู้นครับ ครับ เนี่ยเราเดิน ไป ข้ามสะพานไปนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ชุมชน ริมน้ำครับ บรรยากาศเงียบนะครับ ครับเงียบเลยครับเวลาไม่มีเรือนักท่องเที่ยวนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ ดูรอบๆนะครับ สามร้อยหกสิบองศา ในข้างหน้าก็เป็นวัดราชโอรสนะครับ ป้ายหยุดรถจอมทองครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดิน ข้ามไปฝั่งนู้นกันครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสะพานลงไปนะครับเข้าชุมชนครับนี่ นะครับ นี่ นะครับมีทางเข้าไปเข้าชุมชนครับ นะครับ อืม อ่า แต่เราจะข้ามไปฝั่งนี้นะครับ เราจะไปที่ สถานีความหวานครับ นี่ครับ นี่ครับ เราลงมาอีกด้านหนึ่งครับนี่ มีต้นโพล่มลื่นนะครับ นี่ครับ สถานีความหวานครับนี่ครับ อืม นี่ครับ นี่ แวะมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาที่สถานีความหวานนะครับนี่มาเติมพลังนี่ครับ ร้านน้องใจดีมากเลย นี่ครับขออนุญาต น้องเขาแล้วนะ ดูเออ เออสวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับถ้ามานะครับมาไหว้พระนี่ครับเชิญเลยครับผมแนะนำเลยครับ น้องเขาดีมากเลยครับ อัธยาศัย นะครับแล้วก็ เอ่อ กาแฟก็อร่อยแล้วไม่แพงนะครับ นะครับเชิญเลยนะครับ แนะนำนะครับถ้ามาอย่าลืมเลยนะครับ ไม่ยากเนี่ยเดินข้ามสะพานมาเลยครับเจอเลยสถานีความหวานนี่ครับ อืม นี่ครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับอืม ดูดูบรรยากาศโดยรวมๆนะครับเนี่ยสวยงาม นะครับ เนี่ยเดินข้ามสะพานมาเลยเนี่ยข้ามสะพาน รถไฟมาลงมาเนี่ยมีทางเดินลงมาหาร้านน้องเขานี่ครับ นี่ครับ อืมอืมโอเคเนี่ยนะครับ นี่มาเก็บ ภาพเนี่ยวิถีชีวิต นะครับ อืม นี่ เราลงมาอีกมุมหนึ่งครับโอ้ นู่นครับอันนั้นจะเป็นตอหม้อเก่านะครับเนี่ย นะครับ ตอหม้อ ตอหม้อเก่าครับ เออการรถไฟเขา ไม่รื้อทิ้งนะครับเก็บไว้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เก็บบรรยากาศเรือครับนักท่องเที่ยว อืม อืม นะครับมีเรือนักท่องเที่ยววิ่งตลอดนะครับเนี่ย ครับ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี มีโอกาสเข้ามานะครับ วัดนี้สวยงามมาก ครับ โอ้มีเรือวิ่งอยู่ตลอดเลยเนี่ย อืม แต่เผอิญฝนจะตก แสงแดดก็ไม่ค่อยจะมี ภาพอาจจะไม่สวยต้องขอโทษขออภัยนะครับ เนี่ย เนี่ย เก็บบรรยากาศเรือวิ่งไปก่อน โอ้ โอ้ มีเรือวิ่งเต็มไปหมดเลย อืม ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ เก็บภาพสวยๆ ไปก่อน โอ้
หามามาไหมโทรหามาไหม
เรามาเก็บบรรยากาศรถไฟครับตอนนี้
ตัวนะ เอาซ้ายไปขวา
นี่มาแล้วครับเสียง
มา
อ่า
อ๋อมาได้แล้วอยู่นี่นี่มันจะมาจากนี้
นะครับ นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ครับได้บรรยากาศงดงาม <laughs> อีกแบบหนึ่งครับนี่ครับอืม อืม นี่ครับวิถี ชนบทวิถีชุมชนโทษทีพูดผิด <laughs> นะครับ ก็สวยงามนะครับแต่ไม่จอดนะครับสถานีนี้ นะสถานีจอมทอง ไม่จอดจอดเป็นบางขบวนนะครับถ้าใครจะมา ที่วัดราชโอรสนี้ก็ต้องศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับ
ไป
นี่ครับ
อืมเก่งมากเลยครับ
นี่ครับอันนี้ครับเรือ
อันไหนลุงกับป้าพาถ่ายทำ
เรือนักท่องเที่ยวนะครับเยอะแยะเลย ครับอันนี้เมื่อกี้ เราได้แวะ นะเติมความหวานไปแล้วนะครับ โอเค เชิญเชิญเลยนะครับถ้าใครมาแวะได้เลยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนต่อครับโอเคครับ นี่ครับ อยู่ใต้ต้นโพนะครับบ้านร่มรื่นมาก นี่ครับสะพานก็ระวังรถไฟนะครับ อืม เราขึ้นมาด้านบนแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ นี่ครับ ชุมชนแถวนี้น่าอยู่นะครับเงียบ ร่มรื่นมาก ครับแอดมินให้เห็น บรรยากาศอีกนิดนึงครับ อืม อืม ได้ยินเสียงเรือ เดี๋ยวกลับไปดูเรือนิดนึง ครับ แอดมินชอบครับบรรยากาศ ครับ โอ้มีเรือ แม่ค้านะครับ แล่นไปเลยครับ นี่ นี่บรรยากาศ นี่ครับ สวยงามมากครับ โอ้ งดงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> นี่ครับเราเดินมาด้านนี้ก็จะเป็น บ้านอยู่รถจอมทองนะครับ ข้างขวานี่จะเป็นคลองนะครับ แต่อันมินไม่ทราบว่าคลองอะไรครับ มี มีเสียงเรือวิ่งตลอดครับ เดินไปทางนู้นก็จะไปออกถนนพุทธากาศนะครับ ป้ายอยู่รถจอมทอง นี่ครับ เสียงรถไฟจะมาแล้ว ครับ เสียงรถไฟปูนๆมาครับ นะครับ เสียงรถไฟมาแล้วเนี่ยปูนๆนะครับ ครับ อืม เสียงรถไฟมาแล้วครับ รถไฟมาแล้ว นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมานะครับ บนขบวนรถครับ ที่ป้ายอยู่รถจอมทองครับเนี่ย ครับ เก็บบรรยากาศข้างทางเลยครับเนี่ย ครับ เสียงรถวิ่ง ข้างดังมาก รถวิ่งค่อนข้างเร็วครับอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ เสียงดังหน่อย บรรยากาศ เปิดบูธไปตลอดทางครับ เสียงค่อนข้างจะดังดี นะครับ อ๋อคลองต้นไทรครับเนี่ย จะหยุดที่สถานีป้ายหยุดรถคลองต้นไทรครับ ครับ สถานีคลองต้นไทรนะครับเดี๋ยวเราลองดูมุมนี้ครับ เสียงดังนะครับแอดมินอาจจะพูดไม่ค่อยจะดังนะครับเพราะเสียงรถไฟดังมาก โอ้ เสียงดังมากเลยนะ นี่เป็น สถานีวุฒากาศครับเนี่ย บรรยากาศสถานีวุฒากาศครับ เปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม วุฒากาศครับสถานีวุฒากาศ สถานีต่อไป สถานีตลาดพลู <laughs> สถานีตลาดพลูครับ ครับ บรรยากาศครับ ขบวนรถ วิ่งโยกเยกโยกเยก โอ้ สถานีตลาดพลูครับ เสียงดังมาก เอ๊ถึงแล้ว โอ้ อืม โอ้ บรรยากาศหายากครับ นี่ครับ ตลาดพลูตลาดพลู สถานีรถไฟตลาดพลูครับ นี่ครับ ถึงแล้วตลาดพลู ครับ ครับตลาดพลูถึงตลาดพลูแล้ว
และผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านต่อ
นี่ครับ
Attention please.
สถานีรถไฟตลาดพลูครับ
Station. Please check your belongings before leaving the train.
นี่ครับขบวนรถ
The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ครับ สถานีรถไฟตลาดพลูครับ สถานีรถไฟตลาดพลูครับเนี่ย ไปแล้ว นะครับ อืม นี่ครับสถานีรถไฟตลาดพลูครับ ครับ อืม แอดมินขออนุญาตจบคลิป ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำด้วยครับ ถ้าชอบก็กดด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ